พี่น้องพี่น้อง อยู่บ่ยา
ยาบ่อยู่
อยู่บ่ยายาบ่อยู่
มันก็ไปจังซั่น
พ่อฮักน้องอุ๋งอิงมาหาหอดเฮียนพี่น้อง
ผู้ใดล่ะมันนี่
พ่อลุงสวัสด
พ่อลุง โอ้
อืม
นี่ครับ
ยนี่บอก
ลุงซื่อๆกับพ่อล่ะลุง
พ่อลุง
เชื่อกันเต็มเนาะ
เอาจังไดจังจังไดจังมาถือมาจังไดนี่
เออ
อืม
มาตามกิน
อืม
ได้กินดำเพิง
ได้กินน้ำผึ้งไม่ได้มา
มาว่าอะไรแถวนี้
อืม
บ่
บ่แม่นมาแถวนี้หรอก มันผ่านมาทางร้อยเอ็ด
อืม ว่าสิมาหลายเที่ยแล้ว
อืมเห็นแต่ในคลิปเพิ่นจมหามา
พี่พี่ไทยสดอยู่หั่นปะอยู่สาตู้เย็นปะ
เออ
ตัวว่าสิมาอั่นหาอยู่ร้อยเอ็ดบ่มาจักเที่ยนะเห็นในคลิปแวบๆโอ้ยแม่นคือเราว่าเนาะลืม
มาก็มาถึงมือวันพาพี่น้องเอ้ยบัดนี้พญายผานเป็นได
กินหยังก็บ่ได้วันพระ
วันพากินหยังก็บ่ได้บัดนี้ จังอยู่ดอก <laughs> เลตาปิ๊บปิ๊บ
จัง เอาได้เฮาบัด เออสิเฮ็ดแนวกินมีชีวิตก็เฮ็ดบ่ได้
เออ
เฮานี่ล่ะเฮาอัน
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่อันปลาแดกนี่ให้ว่าตำเจียวตัว
อาจักสิได้หยังให้สู้เรากินแหน่
โอ้ผัดเผ็ดผัดเผ็ดหมูพี่น้องผัดเผ็ดหมูสู้เขาลุงกิน โอ้มันขอคั่ว
เอ้ยมึงบักคักเลย
อยู่บ่หมาจีเบ้า
พาพอลุงออกมาเบิงสวนอินทผลัมพญาต่อมพี่น้อง
โอ้
กินข้าวแล้ว
ยคือแต่งตัวดีเถอะ
ผัดเผ็ดหมูเสร็จแล้วกินข้าวแล้วออกมาเล่นสวน
ถ้าพอลุงมาเล่นน้ำ
มาซื้อบักมาก
ซ้ำคำพะนะพอลุงว่า
ถ้าพอลุงมาเล่นน้ำ
ซื้อบักมากหน่อยครับ
หาบักหมาก
ประมาณน้อย
เนี่ย
โอ้ยอยากได้ประมาณ
เนี่ย
เฮ้ยเสียเสียหรอนี่จะบักหมาแซวแซวอยู่
เฮ้ย
หน้าแดงมั้
เรื่องมันห้อง
บักมากแล้วดกเลยบักมาก
เบิดเลยเด้
ว้ายมันจะมาเดิน
นั่นแหละ
หายจนสิเบิดเบิดห้อยตัดกันได้ไหม
ยังหลายส่วนอยู่
บ่คู่กัน
นะ
แม่ฮักสุรินทร์ซื้อไปเท่าไหร่
บอก
แม่ฮักน้องนี่ไง
ตัวกระตามานำ
ฮะ
ตัวกระตามานำ
อันเนี้ยตัดนี่ป่ะนี่เดี๋ยวแขวบักกัดเอา
ก็แล้วแต่ก็อยู่หุ่นตัวไหนทั้งกระตา
เฮ้ยมีตัดบ่เสียบ
เรื่องสองเสียยังบ่
เขียวกัดเอา
เอาเจ้าของสวนตัวเนาะบริการเนาะ
โอ้ยได้แล้วก็ตัดเอา
ต้นไม้เนาะ
มาเส้นเนี่ยบ่ได้มาซื้อเด้นี่
มันได้ถือใจ
วันจันทร์แต่ว่าทางพุ่น
ลงไปข้างล่างเป็นเป็นน้ำเนาะ
บ่อเป็นหนอง
เป็นหนองบ่
อันนั้นบ่อกุ้ง กุ้งโดยเฉพาะ
เลี้ยงหอดกุ้งอยู่นะ
แม่น
ไปมามาได้วิชาเดี๋ยวมันนี่ผู้โดนมาได้ศึกษาผู้ใดมาโดนแต่ท่านโดน
ก็จะมีรถห้างจอดทิ้งพวกข้างล่าง
เอาอีแหล่แล้วเดี๋ยวเราสิขายบ่
เนี่ยแต่ว่าใส่ได้อยู่ดิ
จอดอยู่หันมา
เออเออ
ทุกคน
ฮะนี่นี่เราสูงกว่า
โอ้ยเหลืองเดียใบด้วยไม่บ่เหลือง
อยากว่าบักเขียบเดี๋ยวสิเอาเอาให้
เก็บเอาได้ได้เก็บเก็บเอานะ
เขียบนะเก็บจะได้หาภาษีพ่อหน่อย
นี่จะบอกเขาเก็บออกเก็บออกอยู่หั่น
ย่างดีไปเรื่อยๆแล้ว
เอาพี่เด็ดหน่วยหนึ่งพ่อลุง
นะ
พี่หน่วยหนึ่ง
ถูกบ่
ฮะเหยียบสุกเหยียบสุก
นิ่มแล้วบ่
เอา
คือตาดีเถอะ
ตาดีอยู่พ่อ
นี่ที่ตายังไม่เห็นเลยนี่ไม่อันตาเดียว
อันนี้ล่ะ
เห็นเฉย
บ่สุกปานใดสุกแน่บ่สุกแน่นี่ล่ะ
โอ้ยเนี่ยมันเรื่องกับซุปกันแล้ว
เออเอาพ่อลุงเอา
โอ้ยหนูมันคือเนี่ยเห็นเว้ยมันกินได้ตัวนี้
เป็นได้แล้ว
มันเนียนนะอันนี้กูบอกว่ากล้าเนาะ
เออกกบอกว่า
กูบอกว่ากล้า
เนี่ยโอ้ยกินนะอยากกินปลาป่ะพ่อลุง
บ่
เอาเนี่ยมาตัดสายไฟดิจังน้อยยังมาแรงเราเสียบ เสียบ
มันพระ
มันสอดไปหมดเลยนะพวกนี้
โอ้โหเสียปากเนาะ
เออ
ได้กินเลยล่ะ
โอ้ยกินเบิดหนองนี่แหละสอดนี่แหละ
พูดพูดเสียปากกัน
เจ้าของขา
อ้วนหินหิน
คือเป็นเจ้าของผู้ตัดสิบุ
โอ้โหบ่เสียไฟก็ถึกเสีย
เสียบดีๆไป
โอ้มีหนองอีกนี่
เราปลูกเราปลูกพันธุ์หน่อยบ่ <laughs> ขึ้นนี่แต่หน่วยน้อยๆแต่ว่าเขียบ
อย่า
กิน
เอา
เอา
ปุ๋ย
ลงมา
หน่วยนี่เดี๋ยวพ่อลุง
กินว่าใส่
นี่พ่อลุงหน่วยหนึ่งเอ้า
เพิ่นเลี้ยงแคบ่
อันนี้สิบ่มีปลาปนเลยเด้นี่
เอาเจ้าคือตาดีเว้ยเนี่ยนั่นกระรอกกินบ่
บ่ข่อยบีว่างหันมาก็ได้นี่ข่อยบีข่อยบีมันก็ได้เห็น
อัน อันเพิ่นเลี้ยงแคบ่คือเฮ็ดกำแพงดีเถอะนี่เอ๊ะนี่จะมีแคเถอะ
บ่อันนี้กันปลากันปลาน้องนั่นมาแมน
เอาปลาออก โอ
กันปลาน้องนั่นมานี่เพราะว่าอันนี้สิเป็นกุ้งฝอย
้
ฝอยล้วนๆ
ว่าแม่นเลี้ยงแคเดี๋ยวเฮ็ดกำแพงดีป่ะ
เงี้ย
บ่ต้อง
บ่ต้องจัง
ไว้เลยแล้วสองหน่วยพอกินล่ะ
อื้อนี่กระเป๋ากระเป๋า
ห่อไว้ห่อไว้สิเอาหน่วยนี้บ่ตีบ่เท่า
อัน
ไหน
ตีแน่บ่ตีแน่ก็เอาโลดพุ่นพุ่นหน่วยหนึ่งอยู่ใต้ดินพุ่น
เอา ใส่เหี้ยนี่
คือบ่ถุงแม่ว่ะ
นั่นเออ
โอ้ย
ด้วยนี่ปตีปตีเดี๋ยวไปเบิ่งของไม้กัน
คือแบบ โอ้ยมันก็เบิดแซ่บแล้วอันแนวละก็เนี่ยอย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง
เดี๋ยวตาหันที
บ่แซ่บอยู่นี่ล่ะติให้ซื้อบ่ฉันซื้อบ่แซ่บเด้
โอ้ยทำซื้อบ่ซื้อกินจักเที่ย
บ่แซ่บ
พอลุงดวงดีเลยเสียบขอกำวะ
ไป
นี่นะเสียบขอกำเลยนี่
แม่นบ่
ข้ามาโหลดแล้วมาบ่ฮอดดอกพ่อลุง
มันตีเหรอเด้นี่พ่อลุง
เราบ่ เราบ่รู้จักข่อยหรอก
นี่นะเอากูคือบ่รู้จักตาตีตาบ่ตีว่าบัดนี้
เอาต้นเหลี่ยมๆมันนี่
แต่ว่าเว้าถึงว่าแม่นมันหน่วยบ่สุกอั่น
มันก็สูงคือเอา
เออมันก็มันเอาไปมือหนึ่งสองมือมันก็สุกเลยพ่อลุง
แม่นบ่เอาไปเลยกันโอ้ยตาตีแล้วสอบปีตอนสวดที่ของ
อืม
บ่
เด็ดเอาเด็ดเอา
โอ้ยทำสวนเฮาล่ะ
ไหนบัวไปแกงบ่พ่อลุง
เขาปลูกไว้ท่าเฮาเลยนี่
โอ้
หาที่เขียงว่ามี
นี่ตาตีเหรอเนี่ยที่จริงนี่อีหลีนี่ข้าวเดียวมื้ออื่นก็ได้กินละ
เอาเหลาเลยครับ
ไป
เหลาหลวด
เสียบกินกับเขาวเสียบตัว
มันหลายๆจะตะกอนเอาขี้หากินเก็บเอาเลยแล้ววะ
ก็แพงบ่เป็นอะพี่ต้อม อันนี้เราเราเอารถเล่าอั่นขุดเองเด้พอลุงเรารถไถขุดเองเด้
รถไถเราได้นี่
ฮะ
เรารถไถขุดเองเด้นี่
รถไถได้นี่ขุดนี่
ห่วย
ไถ
เอาพันดัน
เสียง เออ
มันได้สานี่นะ
แมน
แน่นอนเลยอืม
เชื่อเรื่องรถไถเราเก่งอยู่
โอ้
ที่ว่าเราบ่คือไผมันเถอะ
นี่นั่นล่ะ ว่า
อันนั้นกระสั่งกระสั่งกบเป็นมันกระสั่งกบ
อยู่จังซี่แม่อั่นมีแม่คนหน่อยเลยครับมึงได้ฮุบย่างเกาเกาหยา
แมน นี่ไถเราบ่
ผมหยุดนี่แล้วเนาะ
นี่เขาเรื่องพ่อว่าเป็น
เนี่ยก็จุดเดี๋ยวมา
ตายอยู่
ตายกับเขาตายยังคำปั้นนี่
โอ้ยตายครับบ่ได้เรียกยามตายเด้อพ่อลุงเออ
เอาบ่
แม่นอยู่บ่เฒ่า
ยามนี้คือสิบ่แม่นเฉลิมฉลองหยังดอกอะเอาไป
โอ้บัดนี้
เอาไปให้ไป
สุก
เกิดอิหยังขึ้นพญาคำผานพ่อกับพ่อลุง
เฮ้ยมันสุกเลย
อืม
เจอว่าพญาคำผานหนักแล้วบัดนี้
เดี๋ยวไปเยอะอย่าปาด
อย่าปาก
รัน
อย่าปากบ่มีผู้ใดเห็นแม่นบ่
เจ้า
เอาปากเด้อพี่น้อง
เจ้าย่างรับไปฟองอยู่เด้อว่าสิไปเอารถอ้วมไปฝุ่นรับยัน
ไปดี ที่ออกไปไกลเนี่ย
โอ้ผมไปฝุ่นเพิ่งก็เห็นแล้วเนาะ
โยนออกดีจริง
เอาอันนี้สันสันปูขึ้นยัง
โอ้ยบ้านอันบ้านต้นไม้แล้วเด้นั่นน่ะ
นะ
สารจังใด
บ้านต้นไม้แล้วเราไปถนอนเด้นั่น
แต่แล้วข่อย
ขึ้นขึ้นไปนอนได้จะเฮียนี่แล้ว
ข่อยยกมือไหว้แล้วข่อยมันสัน
ข้างในน่ะฟานโฮมสเตย์เด้น
ขึ้นไปเบิ่งเตี้ยพ่อลุง
เฮ้ยเข้าไปบ่ได้เย็น
เป็นจังใด
หกแล้วบ่มานอนตะโดนแล้วอันนั้นคือแต่ตอนเราผิด
อันนี้มันบ้านแล้วเด้นี่
ทำโมโหจัก
กันกับเมียว้าย
ทำโมโหจักมาขึ้นเรียนเลยเด้นี่
เอาลงเอาลง เอาลง
นิ่มวะ
ว้ายทีมได้เลยตัวเนี่ย
ซิมได้เลย
เออ
สำคัญนี่ครับซุ่มมัน
นี่บ่ไหนนี่เบิ่งกันนะมีตาตีบ่
นี่หน่วยนี่มันก็อันนี้แล้วเท่า
ไหนนี่
เท่านี้แม่นแม่นเออแม่นมันบ่สุกมื้อหนึงมันก็สุกนะ
นี่บ่ เฮ้ยอย่าสว่ามือดึงต่อไป
บ่มื้ออื่นน่ะมันก็สุกแล้ว
นี่หน่วยนี่ตาตีจนมาสิแตกแล้วนี่ว้ายเจ็ดกู
ข่อยทำข่อยมาใส่เวทเนี่ยข่อยไฟซองดีค่ะข่อยเรียนเลยเด้นี่
นี่ยัง
แล้วมันผ่านมันคือ
ว่าว่ามันแพ้สามสีสิ
หลายผมไม่สาเลยยก
โฮมสเตย์แล้วนี่
ยกมือไหวไปแห้งเลย
โฮมสเตย์พญาต่อมพี่น้อง
เออเราเห็ดดีเด้เห็ดดีอยู่แล้วฝากเครื่อง
มันต้องมีมีหน้าต่างแน่หน่อยเห็นว่า
มีอยู่เด้
ฮะ
อันนี้เปิดได้เด้นี่
แม่นบ่
เออหน้าต่างเด้นี่
ก็อย่าเห็นมันคืออันดีมันนะดีมันซึม
บรรยากาศยามมื้อแลงสวนพญาต่อมน้องตะโฮมพี่น้อง
แต่สุดๆของเราเลย มาหยังก็เป็นแต่อยากได้เนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วมายางออกกำลังกายพะนะว่าลุงว่า
ไอ้โค้งมันแล้วเขาจะเอามาลงไหม
ตามคำ
มันเตือนอยู่บ่บ่ไปรถตำรวจของเราว่าบุกทุเรียนมาว่างลงเดือด
เราลงหลายแล้ว
บ่บ่เหลือ
ตาย
โอ้มันต้องสูงอันนี้
เออ
ปลูกบ่ได้เพิ่นต้องมันพูนดินขึ้นไปกล้าว่างเลย
อ่าจังสันพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้า
เห็นเห็นวิวิชาแล้ว
สวัสดีค่ะ